สวัสดีครับ ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาเยี่ยม ครัวเรือนต้นแบบ นะครับ ครัวเรือนของคุณพ่อ สามารถคำแพงครับ มาเยี่ยมดูคุณพี่อ๋อยหรือคุณพี่ไพบูลย์นะครับ คนที่ดูแล
ครับเดี๋ยววันนี้สิมาเบิ่งวิธีอัดเข่านะครับว่า วิธีชิ้นชิ้นเข่ากล่องที่ผมเซตไปคลิปไปเบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยวมันเห็นเบิ่งครับ ที่แรกครับมันจะมีบล็อกนะครับบล็อก ผมจะเอาถุงเส้นให้บล็อกนะครับ เอาเข่าใส่นะครับ เข่าใส่ในบล็อกนะครับ ขยับได้นึงนะครับเพราะว่าให้มันให้มัน ให้มันแน่นลงไป นะครับ เอาจนแน่นนะครับผมจะได้จะได้ครึ่งโลพอดีบอกนี่เขาเห็นมา
โอ้บอก
เป็นครึ่งโลนะครับเขาบ่ต้องบ่ต้องสั่งนะครับ
บอก บอกครึ่งโลตินะ
ครับบอกครึ่งโลครับ
ที่เป็นง่ายๆหมายถึงอันโลหนึ่งพอดีตินะ
เรือโลนึงพอดีครับ
อืม
มันนี่พอดีเป๊ะเลยครับกับกิโลเขาเนาะครับบ่ได้ บ่ได้สั่งเลยครับเขาเห็นมาพอดีเลย ครับพอได้ได้พอดีแล้วเขาก็พับถุงเข้าไปนะครับพับถุงเข้าไป ตัดลงมานะครับ ใส่ตรงนี้ บอกเขาเห็นมากพอดีนะครับครับเห็นไหมครับ
อืม
นะครับขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นแบบนี้นะครับนี่
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเอาเขาเครื่องซิ้นเลยครับ ซิ้นเขาก็จะกดลงนี่ครับ ตัดให้มันสวยงามนะครับกดลงพอดี ปั๊บปั๊บเลยกดเลยครับแตะ ทำงานแล้วครับ
อืม
จนกว่าไฟตัวนี้สีดับตัวนี้ขึ้นมาสีดับทีนึงครับแล้วก็พอใช้ได้ครับ เอาใกล้แล้วครับ เรียบร้อย รอไฟตัวนี้ดับนะครับก็จะก็สีเรียบร้อยครับรอไฟตัวนี้ดับพอดับแล้วเห็นไหมครับพอไฟดับก็กดสองขางนะครับ
โอ้ รอไฟดับ
มา จะเรียบร้อยแล้วครับครับ
อืม
เปิดออกครับ
เรียบร้อย
จะเป็นแบบนี้ครับเรียบร้อย
สวยงาม
สวยงาม
โอ้โห
แล้วก็จะติดสติกเกอร์พอติดสติกเกอร์เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เอ่อไหนไปจับเบิ้งเรื่องแน่นดีวะ
ครับแน่นครับแน่นครับ
โอ้แน่นดีนะครับแน่นติ๊กเลย
แน่นครับ อ่ามันสามารถป้องกันมอดได้นะครับสามารถเก็บได้เป็นปีนะครับบ่มีเสียนะครับ
อ๋อ อืมแล้วตึกจะอ่านว่าอะไรบ้างยี่ห้ออะไร อ่านเนอะ อะไรนะ
ข้าวข้าวกำข้าวเหนียวดำครับคำแพงโคกหนองนา
คำแพง คำแพงคำแพงโคกหนองนา
ครับ คำแพงโคกหนองนาพอชอ
คำแพงโคกหนองนาพอชอ
ครับ
ข้าวก่ำข้าวเหนียวดำ
ครับ
อันนี้คือ คิว อาร์ Code
เกี่ยวคนแล้วก็ชื่อที่อยู่ของคำแพงโคกหนองนาครับ
ของ ชื่อที่อยู่ของคำแพงโคกหนองนา
ครับเบอร์โทรด้วยครับ
เบอร์โทรด้วย
ครับ
ติดต่อได้นะครับตรงนี้นะครับทีนี้ก็ คิว อาร์ Code เป็น ไลน์ คิว อาร์ Code ไลน์หรือไง
อาจจะเป็นไลน์ไลน์ในกลุ่มนะครับไลน์ในไอ้ไลน์ในไอ้ของคนขายครับ
ไลน์ในกลุ่ม ไลน์ของคนขายนะครับสามารถ
ไลน์ของผมเองครับ
แอดไลน์ได้นะครับ
ครับผม
อ่าหรือจะโทร มา สั่งเลยแล้วก็ได้นะครับ แม่นว่าหรือยังไงหรือบริการส่ง
โทรสั่งเลยบริการถึงที่ครับ
บริการถึงที่
ครับผม
อันนี้บล็อกหนึ่งกิโล
ครับ สำหรับนี้คือบล็อกครึ่งกิโล
อันนี้บล็อกครึ่งกิโล
ครับ
อืมอันนี้ซื้อมาจุดจักบาทครับเนี่ย
อันนี้พันหกร้อยบาทครับ
พันหกร้อยบาทนะครับ
ครับ
ในการทำ
เขาส่งเก็บเงินปลายทาง
อืม แล้วข้าวข้าวข้าวก่ำเฮาเป็นไงข้าวก่ำใช่ไหม
ข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวดำ อืมมีเพียงพอที่จะ
นี่ครับนี่ครับ
เอ่อเอ่อเฮ็ดไว้ในในในแปลงอันนี้ข้าวข้าวข้าวยังไง
อันนี้ นี่ เขาเจ้าหรือเขากำเลยนะครับเขาเจ้าครับเจ้ากล้องเขากล้องครับ
ข้าวกล้องนะอันนี้ข้าวกล้องเอาข้าวขึ้นมาเบิ่งเด้อ
ครับ
ตักขึ้นมาดู
เขาเขาเจ้าเขาเจ้ากล้องครับนี่ครับ
อืม อืมข้าวเจ้ากล้อง โอเค
เจ้ามะลิ
คิดว่าลงสีสีใส่ลงสี
ลงสีสีอยู่พุ่นนะครับอยู่บ้านหัวหน้าอำนวยตอนนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
นี่ที่ว่าข้างหน้าเตะ
ครับหัวหน้าอำนวยครับขอขอบคุณนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเจียงคอแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่มอบอ่าสิ่งดีๆให้หรือว่าโครงการดีๆให้อ่าสำหรับครัวเรือนจังผมนะครับ
อืม
ที่ได้ เป็นสถานที่สร้างอยู่สร้างกินนะครับเป็นเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของครอบครัวก็ว่าได้นะครับเหลือจากกินแล้วก็ยัง ยังไปให้พี่น้องกินน้ำแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้
เด็กขาย
ต่อไปได้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับ
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญา จะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืน
ประหยัดนะครับ บ้านช่วยกัน
คนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา
รดน้ำต้นไม้
ผสมงา
มีน้ำถ้าไม่รด
นประสานใจ
ก็ไม่งามนะครับ
จะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง
ประหยัดรด น้ำต้นไม้ นี้ หน้าหนาว
มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
อะไรก็งามนะครับ มีอะไรบ้าง
ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง
อะไรไว้บ้าง หอม ต้น
พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน
ข่าย ได้ครับพริก
มีจิต รวมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน
พริก มะพร้าวกำลัง
จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา
หาวันอาทิตย์ เราได้กิน ก็จะปลูกอ้อมแล้ว อันนี้เป็นหญ้าแฝก ปลูกรักษาหน้าดินครับหญ้าแฝก เก็บเกี่ยวมาโอ้ย เก็บเกี่ยว หญ้าแฝกนี่มาคุ้มดินเลยครับเนี่ยหรือจังไร อ๋อคุ้มดิน แค่แบกไปเกี่ยวนะครับ นำมาคลุมดิน คลุมหน้าดินไว้ไม่ปิดดินนะครับ เป็นการรักษาหน้าดินให้หน้าดินได้ชุ่มชื้น ตลอดเวลา
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้
แม่บ้านเดี๋ยวนี้มีอย่างขายเนี่ย
อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายรวมพัฒนา
ผัก เอาไปขายตลาดทุกมือปะ
ปลูกรัก ผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืน
ตลาดแรงทุกวันนะครับของเก็บของจากครัวเรือนเนี่ยในแปลงนี่แหละครับ มีสายบัวเด้สายบัว
คนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายรวมพัฒนา
โอ้ทั้งคนเตะ โอ้แน่แหละได้มาซื้อไปกินอยู่เหมือนกัน แซ่บเด้แกงสายบัวใส่ปลาทูเนาะ
ผสม ประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต รวมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น
กำลังขึ้นนะครับ เรามาดูบัวกันนะครับ
ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา
บัวที่เก็บไปขาย
จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น
อยู่เรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็มีการทำแปลงผักเหมือนกันนะครับของขี้ช้างนี่นะครับ
ยืนหยัดหยัดยื น เพื่อเมืองไทยของเรา
งามมากเลยนะครับ มีพืชรักษาน้ำด้วยพืชกรองน้ำนะครับ พืชกรองน้ำ นี่ครับ โอ้ ดีดีดีครับดี